บ้านอินโดนีเซีย อิงฟ้า วราหะ บินลัดฟ้าประกวดมิสแกรนด์ สี่ลุคต่อวัน สวยเด่นไม่จมนางงามคนอื่น บ้านพักหรูอิงฟ้า วราหะ บินลัดฟ้าประกวดมิสแกรนด์ที่อินโดนีเซีย ส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามกับอิงฟ้า วราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ที่ตอนนี้เดินทางไปประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง ที่อินโดนีเซีย โดยเธอได้เคลื่อนไหวโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมเผยความสวยจึ้งส่งตรงจากอินโดให้แฟนนางงามได้ชมกันเรื่อยๆ ล่าสุดอิงฟ้าได้โพสต์ภาพตัวเองมาในชุดสีแดง เผยหน้าท้องสวยๆพร้อมแคปชั่นระบุว่า รอรับสายสะพายไทยแลนด์ แต่นาทีเจอตัวเต็งอย่างของอินโดที่บอกเลยสวยคมมาแรง ท่ามกลางแฟนคลับแห่คอมเมนต์ ทั้งชมความสวยความแซ่บและส่งกำลังใจมงลงไปเลยจ้า โลกโซเชียลแห่แชร์ภาพอิงฟ้า วราหะ หลังเดินทางไปถึงประเทศอินโดนีเซียและเข้ากองประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง วันแรก ซึ่งเจ้าตัวมาในชุดลายขาวดำ โชว์ลีลาเดินแบบสับๆ พร้อมโพสท่าเก๋ๆ ให้ช่างภาพเก็บรูปรัวๆ เมื่อ สี่ ตุลาคม หกห้า ที่ผ่านมา และในวันที่ ห้า ตุลาคม หกห้า เป็นวันที่สอง ซึ่งอิงฟ้าและเหล่าสาวงาม ร่วมทำกิจกรรมซ้อมเต้น และในช่วงเย็นจะมีกิจกรรมมอบสายสะพาย Sashing Ceremony พร้อมทั้งทานข้าวกับบอสณวัฒน์ ซึ่งงานนี้อิงฟ้าสวยหวานๆกับชุดลายใบไม้ พร้อมแจกความสดใส ทำเอาแฟนๆใจละลาย ขึ้นไปรับสายสะพายไทยแลนด์จากควีนเทียน มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อเป็นการบ่งบอกว่าเริ่มต้นการประกวดอย่างเป็นทางการแล้ว ต้องบอกเลยว่าจึ้งมากจริงๆ สวยสะกดทุกสายตา ออร่านางพญามาเต็ม และบอสจะปฏิเสธไทยแลนด์ไม่ได้